เริ่มต้นเรื่องดีๆ เรื่องแรกในวันนี้ดีดีชมชมลงใต้ไปที่จังหวัดสตูลกันสักหน่อยนะคะ พาไปล่องเรือ รับประทานอาหารซีฟู้ดสดๆ อร่อยๆ ยังไม่พอ บรรยากาศดีมากเพราะว่าระหว่างล่องเรือคุณผู้ชมก็จะได้ชมเหยี่ยวแล้วก็นกอินทรีสัตว์ประจำถิ่นโบยบินอยู่บนท้องฟ้า โอ้โห ตอนนี้ขึ้นแท่นทริปมาแรงแล้วนะคะ จนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะคะ เหมามาเที่ยวกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปปักหมุดให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะพาไปกินซีฟู้ดกันก่อนเลยนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ปูม้าต้ม กุ้งทอดกระเทียม ปลากระพงทอดนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะในเมนูที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักท่องเที่ยวตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เตรียมพร้อมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ที่เดินทางมาปักหมุดที่จังหวัดสตูล หลังขึ้นเรือเรียบร้อย ระหว่างที่รับประทานซีฟู้ดสดๆ ก็ยังชมความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ คุณผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าระหว่างล่องเรือไป เราก็จะเห็นฝูงเหยี่ยว แล้วก็นกอินทรีที่อาศัยอยู่ที่บริเวณชุมชน มีอยู่ สี่ สายพันธุ์นะคะ เหยี่ยว สอง สายพันธุ์ได้แก่เหยี่ยวดำเหยี่ยวแดง อินทรีสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือมีอินทรีภูเขาแล้วก็อินทรีทะเล ซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่กำลังบินโบยบินอย่างอิสระ เราไปเจอคุณฮามินะปูหัดนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักท่องเที่ยวตำมะลังให้ข้อมูลว่าช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย มาเที่ยวชมวิถีชุมชนริมชายฝั่งทะเลนะคะ ล่องเรือชมเหยี่ยว กินอาหารทะเลสดๆ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะที่ถูกหยิบยกขึ้นมาทำให้เกิดเป็นรายได้ให้แก่คนในชุมชน ตั้งแต่คนนำเที่ยวเรือนำเที่ยวรวมไปถึงแม่บ้านในพื้นที่ด้วยนะคะการล่องเรือในแต่ละครั้งค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ มีให้เลือกทั้งช่วงเที่ยงเริ่ม สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ช่วงเย็นเริ่ม สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ โดยคิดค่าใช้จ่ายคนละ หกร้อย บาท คุณผู้ชมอย่างน้อยเที่ยวละ สิบ คนนะคะ ราคานี้เนี่ยรวมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่รับประทานอาหารจะมาชมนกอย่างเดียวเนี่ยคิดค่าบริการเพียงคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พร้อมมีขนมพื้นเมืองให้บริการด้วยค่ะ เห็นแบบนี้ใครสนใจอยากจะล่องเรือกินซีฟู้ดชมเหยี่ยวชมนกอินทรีติดต่อไปได้เลยที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักท่องเที่ยวตำมะลัง ตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะนี่เลยนะ เราได้เห็น เหยี่ยวนกอินทรีโบยบิน แล้วก็ได้รับประทานอาหารซีฟู้ดสดๆอร่อยๆด้วยนะคุณผู้ชมบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปปักหมุดเช็คอินกันได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักท่องเที่ยวตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนั่นเองจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ